สวัสดีครับบอยครับ วันนี้นะครับบอยพามาชม Ford Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับแบบมีแพ็กเกจนะคันนี้นะครับต้องบอกว่ามีการ wrap สีใหม่นะครับเป็นสี Sanding Black นะครับนี่สีดำด้านนะครับ แต่ว่าจะมีประกายด้วยนะนี่นะครับให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ มีประกายนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ย จะติดอะคริลิกคำว่า Everest นะครับสีดำนะครับ ตัวชุดแต่งของ Victor นะครับเวอร์ชันสองนะกระจังหน้าก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับคันนี้ก็จะติดกระจังหน้าทรงมาเฟียพร้อมกับโลโก้ม้าใหญ่นะครับมีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ เล่นสีนะครับด้วยสติกเกอร์นะครับสีแดงฟ้าน้ำเงินนะครับตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟตัว U นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ ตัวชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับก็ทำสี Sanding Black นะครับตัดกับสีดำเงานะครับชุดสเกิร์ต Victor แบบนี้เลยนะ นี่ด้านหน้านะครับ ตัวรถนะครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับแล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัติ Cruise Control แบบรักษาระยะห่างนะครับ Stop and Go นะครับตัวรถนะครับคันนี้ก็ใส่คิ้วล้อนะครับรับกับชุดของ Victor นะเป็นคิ้วล้อสีดำเงาแบบฟันเฟืองนะครับ ตัวล้อแม็กใช้ของเดิมนะสีดำเงานะครับแต่ว่าเป็นยางใหม่นะครับลูกค้าเลือกเป็นยาง บี เอฟ นะครับ อ่าซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ นี่ แล้วก็ ด้านข้างนะครับด้านข้างก็มีติดกันส่วนของกันสาดแท้เพิ่มนะครับฟิล์มนะครับเซรามิกความเข้มลูกค้าเลือกได้นะแล้วก็ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่คันนี้นะครับก็จะมีใส่ในส่วนของ คาดไฟท้ายคาเยนนี่ไฟยาวๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวอะคริลิกอ่าโทษทีครับตัวคาดท้ายคำว่าเอเวอเรสต์นะครับก็จะมีไฟนะครับก็ถ้าเบรกจะขึ้นสีแดงครับถอยขึ้นสีขาวนะครับแล้วก็ตัว สเกิร์ต Victor ด้านหลังนะครับคันนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดกับสี อ่า sanding อ่า sanding black นะครับแล้วก็ปลายท่อนะครับจะเป็นเลขแปดสีเงินนะครับ ด้านในยังไม่หมดนะนี่ด้านในต้องบอกว่ามีการติดตั้งในส่วนของ Kevlar นะครับ เพิ่มเติมนะครับ Kevlar นี่ติดตรงส่วนของ คอนโซลกลางนะครับแล้วก็ ในส่วนของ มือเปิด นะครับตรงมือเปิดนี่ Kevlar นะครับแล้วก็ ตัวใกล้ๆสวิตช์กระจกนะครับตัวนี้เป็นตัวครอบนะตัวครอบลาย Kevlar นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งสีจะเป็นสีดำนะครับดำด้านมีประกายนะครับต้องบอกสวยมากๆแล้วงานนะครับ งานการเก็บต่างๆนะครับนี่ก็ นี่ครับสวยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามได้เลยบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยครับวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ